ຮໂລ สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money kingkongking keo. มื้อนี้เฮากลับมาอยู่หยังนี่ ข้างหลังเฮาเลย ปากสัน ฮอดแล้วปากสัน <laughs> ทุกคนว่าเฮาสิพาไปไส เฮาสิไปหลิ้นน้ำกัดยอละปานะกะ นะกะ ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็ออกเฮือนมาตั้งแต่ 5 โมงเช้า ออกเฮือนมาตั้งแต่ 5 โมงเช้า ตอนนี้ประมาณ 8 โมง หาแต่ฮอดปากซันเนาะ <sighs> จักสิขี่รถจักชั่วโมงบ่ฮู้ แต่สิ่งที่ฮู้คือเมารถแล้ว <laughs> ทำไงดี ทุกคนเห็นบ่วิวทางหลัง สวยมาก ทุกคน แล้วเฮาก็ใกล้สิฮอดแล้ว ตอนนี้เฮาฮอดทางแบ่งหลัก 20 แล้วได๋ ใกล้สิฮอดแล้วเด้ ตอนนี้เฮาก็ຮັບປະທານมื้อเย็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ຮັບປະทานมื้อเย็น
ເຂົ້າເຊົ້າ
ເອົາເຂົ້າສວຍ ເອີ ເຂົ້າສວຍ ເອີ ລົງ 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 ເອົາເຂົ້າເຊົ້າຊະວະນີ້
ຮັບປະທານອາຫານງ່າຍ
ເອີ กินข้าวเช้าแล้ว แบบอีหลากอีเหลือ
ຄືບໍ່ຖ່າຍສະພາບຈານ
ບໍ່ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເນາະ ເຮົາຂຶ້ນມາເຖິງຈຸດສູນກາງຂອງພູຫຼັກ 20 ແລ້ວ. ເອີ ເມົາ ເມົາແຮງ ພູອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຈັກເພິ່ນວ່າເດ້. ນີ້ທຸກຄົນເບິ່ງຄวາມງາມ ມັນງາມຢູ່ເດ້.
ສາຍໄຟ
ເອີ ສາຍໄຟ. ນີ້ທຸກคน ทุกคน ทุกคน ເຮົາກໍໄດ້ເຖິງແລ້ວເນາະນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ເຖິງຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງເຮົາ. ໂອ້ ຂີ່ລົດອອກເຮືອນຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າ <laughs> ອອກເຮືອນຕັ້ງແຕ່ 5 โมงเช้า จนตอนนี้ 11 โมง 11 โมงปลายละ ຈັກຊົ່ວໂມງກໍນັບເອົາເດີ້. นี่ก็คือทางขึ้นแต่ละขั้น แต่ละขั้นนะคะ บรรยากาศภูผาม่านเนาะ The Rock View อะ The Rock View Point. ໂອ້
ເງິນຂີ່ຕົວນີ້ໄປເລີຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ນີ້ວ່າສະລິງແມ່ນຊະບໍ?
<laughs>
ສູງບໍ່ທຸກຄົນ ທຸກຄົນເບິ່ງ.
ทุกคนโอ้ยเมื่อย อุตส่าห์มาฮอดแต่เวียงจันทน์มาฮอดถึงภูผาม่านนะทุกคน มากับบ่ได้ถ่ายรูปเนาะไม่ได้ถ่ายกับเจ้า ฮ้อนก็ฮ้อน เสียจังได้ แต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่เราอยากมาแล้วเนาะนั่นก็คือภูผาม่านนะคะทุกคนคะทุกคนว่าเราควรขี่หรือบ่ขี่ <laughs> โดยส่วนตัวแล้ว เป็นคนย่านความสูงนะทุกคนเสียจังได้ แต่ว่าเขามีข้อแม้นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันฮอด100,000 <laughs> 100,000 sub ไปเขาสิมาฉลองนี่แหละ นี่แหละคือที่เขาสิมาฉลองนะ แต่ตอนนี้หนีมาให้เบิ่งก่อนซื่อๆอย่าฟ้าเว้ากันเด้อแบบเราต้องได้ทำจิตทำใจหั้นนะกว่าสิฮอด100,000นี่มันก็ใช้เวลาคือสิโดนเติบ <laughs> แล้วเราก็คือสิมีความกล้าหลายขึ้นกว่าเก่า <sighs> เอาเป็นว่าขอฮ้องทุกคนเนาะช่วยกัน subscribe ให้ฮอด100,000แน่เนาะ <laughs> แล้วเราสิมาฉลองในที่แห่งนี้นะคะช่วยกันแหน่เด้อทุกคน กดติดตามให้แหน่เด้อ ช่วยกันแหน่เด้อ สาธิตการใช้สลิงนะคะ ดูเอานะคะ
เวลา เอาปะมันจะล็อกอัตโนมัติเลย
ขนาดทางลงซื่อๆก็ยังเสียวตับเลยเนี่ย ซัวไปขี่สลิงแท้ๆโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ แต่ถ้าทุกคนพากัน ร่วมจิตร่วมใจ โอ้โห ทุกคนเห็นบ่ ตีลังกาไปเลย ตอนนี้กำลังนิ่งกันไปเนาะสภาพ
ญาติว่ามันนิ่งญาติ
ญาติกันไป กำลังสิไปแล้วเนาะทุกคนลายทำอิฐเนาะทุกคน
นั่งลงมา
ไปแล้วนะทุกคน ขนาดกูไม่ได้ไปนะกูยังแข้งปันยัง
หัวใจสิวะ
อ้าว ใครสิไปคนต่อไป ประสบการณ์แห่งชีวิตนะทุกคน
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
เทื่อเดียวเท่านั้น <laughs> เฮาสิ
เดียวเท่านั้น
ผ่านไปได้
บางเทื่อเขาอาจจะมาคนเดียวก็เป็นไปได้เนาะ <laughs> มันก็ว่าบ่ได้ตัวนี้ เตรียมตัวแล้วค่ะ ละคนที่สองนะจ๊ะ กูคนไม่ได้ไปแต่กูแขกแท้แขกว่าได้เลยนะ คนที่สามนะคะ ไปแล้ว คนนี้กำลังเกียมจิตเกียมใจแล้วทุกคน หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วนะ ไปหมดแล้ว กูก็ต้องขึ้นแล้ว ก็ไปหมดแล้วบัดนี้นะ โอ้ย ขนาดเบิ่งซื่อๆก็ยังหัวใจจะวายแล้ว โอ้ย สู้ให้ขี่แท้นี้ ทุกคน เฮาต้องมานั่งสงบสติอารมณ์ก่อนเนาะ <laughs> คือแบบว่าไปเบิ่งเขาเจ้าซื่อๆ เฮาก็สิตายแล้วเนาะ เฮาไหลขย้อย โหดหลาย กีฬานี่เป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมเนาะ เคิ่งเอ็กซ์ตรีมเนาะ ก็มานั่งพักผ่อน ดื่มน้ำเย็นๆ ชื่นใจก่อนเนาะ หลอดปั่น เจ้าบ่มีแก่น มีแฮง โอ้ย เมื่อย เนาะ ห้องที่เฮาได้มานอนมื้อนี้อยู่ท่าแขก โอ้ย เนาะ มันกะสิว่าโอเคกะโอเคอยู่ติ ห้องน้ำ เอา ห้องน้ำเปิดจั่งใดวะไฟนี่ โอ้โห ห้องน้ำกะพอใช้ได้ คืนละ 150,000 กะผู้ใดสิมากะจองโฮงแฮมก่อนเด้อ นี่นะทุกคน แล้วกะเฮากะแต่งโตจะไปแคมของท่าแขกเนาะ ทั้งๆที่เวียงจันทน์ก็มีเด้ แต่เฮามาเลาะอยู่ท่าแขกเอานะคะ เราไปเจอกันที่นั่น มาฮอดแล้วเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขก ท่าแขก เซ็นเตอร์พอยต์ เซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขก มีบรรยากาศฮอบๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นฮ้านโซนขายของกินต่างๆนะทุกคน แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าอยู่เวียงจันทน์อีก สิกินบุฟเฟ่ต์ 29,000 ทางหลังนี่ หมด มันได้ขายดีแฮง เฮาบ่ทันซ้ำ เฮามาค่ำโพด มัว ฮอดแล้ว แคมของท่าแขกเนาะทุกคน แคมของอยู่ท่าแขก แม่นบ่วะ บ่แน่ใจ ฝั่งนั้นงามนะคะ ฝั่งนั้นบ่ฮู้แม่นอีหยัง ฝั่งไทยหวา น่าจะแม่นติบ่ หรือบ่แม่น ไผฮู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อ และนี่ก็คืออาหารของเฮาเนาะ มาฮอดท่าแขกก็ยังได้กินข้าวเปียก อยู่เวียงจันทน์ก็กินข้าวเปียก มาท่าแขกก็กินข้าวเปียก แซ่บหลาย ເຮົາກໍໄດ້ກິນອີ່ມແລ້ວນະທຸກຄົນ ເຂົ້າປຽກທ່າແຂກແຊບຫຼາຍ. ນີ້ນະທຸກຄົນ ອັນຕອນຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິພາທຸกคนໄປສັດປຸມເປົ້າຢູ່ສວນເຈົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສັດ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເລີຍພາທຸກຄົນມາສັດຢູ່ທ່າແຂກ. ຢາກຈະບອກທຸกคนເລີຍວ່າເຮົານີ້ນະຊຽນເນາະ ສັດບາດດຽວນີ້ໄດ້ກາຕູນເປັນ 10 ໂຕພຸ້ນນະ. <laughs> ບໍ່ຢາກໂມ້ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເບິ່ງຄວາມເກັ່ງເນາະ. ສັດບາດດຽວນີ້ໄດ້ກາຕູນເປັນ 10 ໂຕພຸ້ນນະ. ອັນນັ້ນເຮົາວອມ ເຮົາວອມນະທຸກຄົນ ເຮົາວອມ. ນີ້ຂອງແທ້ເດ້ ເມື່ອກີ້ເຮົາເມົາລົດຊື່ໆ. ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນ. ທຸກຄົນເນາະ ເຫັນລະຕິຄວາມເກັ່ງສ່ຳໃດນະ ນັ້ນແຫຼະ. <sighs> ທຸກຄົນ ເປັນຈັ່ງໃດ ມື້ນີ້ເຮົາພາທຸກຄົນໄປຫຼິ້ນນະ ສະໃຈບໍ່ ສົມໃຈບໍ່? ບາງຄົນກໍຊິວ່າ ສະໃຈຊ້ຳ ເອື້ອຍບໍ່ຫຼິ້ນສະລິງໃຫ້ເຮົາເບິ່ງນະ. ນັ້ນແຫຼະທຸกคน ເຮົາກະສັນຍາໄປແລ້ວເນາະວ່າຖ້າມື້ໃດເຮົາຮອດ 100,000sub ມື້ໃດ <laughs> ມື້ນັ້ນແຫຼະເຮົາຊິມາຂີ່ສະລິງໃຫ້ທຸกคนເບິ່ງເນາະ. ขี่คนเดียวอีก มาคนเดียวอีก เลาะคนเดียวอีก <laughs> เที่ยวคนเดียวสนุกจังโว้ย ເຮົາກໍຈະເປັນລายการຂອງເຮົາແບບນັ້ນນະຄະ. ແລ້ວກໍຂໍໂທດເນາະທຸกคน ຖ້າສົມມຸດວ່າພາບບາງພາບທີ່ມັນແບບ ພາບວິດີໂອບາງພາບທີ່ມັນແບບບໍ່ງາມ ຫຼືບໍ່ສົມບູນປານໃດຫັ້ນນະ ຂໍໂທດດ້ວຍນະຄະ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄລິບຂອງເຮົາກໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตาม ກົດກະດິ່ງ kingkongking kong kingkong kingkong keo ໃຫ້ເຮົານີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້. ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈເນາະທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບນະ. ບາຍບາຍ.
ຮອດແລ້ວທ່າຝຣັ່ງ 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 ຮອດແລ້ວທ່າຝຣັ່ງ.